มาเด้อพี่น้อง มาเด้อพี่น้องนี่ วันนี้จะพาทัวร์ร้านโคตรชิลว่ามีอะไรบ้างภายในร้านนี่ เดินเข้ามาหน้าร้านก็จะเจอลูกชิ้น น้ำจิ้มรสเด็ดของคุณพัดนะจ๊ะคะนี่ เดี๋ยวสิพาเบิ่งข้างในพี่น้องนี่ ภายข้างนอกก็จะมีโต๊ะให้นั่งสามโต๊ะ สำหรับกินจิ้มจุ่มหรือนั่งเล่น คนที่ไม่ชอบเสียงดัง บ่มักเสียงดังก็นั่งอยู่ข้างนอกพี่น้องนี่ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งข้างใน เดินเข้าไปข้างในก็จะเจอโต๊ะสนุกเกอร์ โต๊ะพูล เบิ่งพี่น้องเบิ่ง บรรยากาศดีดีพี่น้องเบิ่ง บรรยากาศเป็นตานั่งแฮงนี่ ทางร้านมีโต๊ะสนุกเกอร์หรือโต๊ะพูลประมาณ 20 กว่าโต๊ะ บอกเลยว่าให้หมู่เจ้าแทงกันคักพี่น้อง แทงคักๆ แทงให้คักๆ แทงให้ตาบ่หลุด เบิ่งพี่น้องเบิ่งนี่ บอกเลยว่าภายในร้านบรรยากาศดีมาก กับข้าวก็แซ่บแซ่บพี่น้องนี่ เมนูแนะนำก็จะเป็นจิ้มจุ่มหมูกระทะน้ำจิ้มรสเด็ด บอกเลยว่าหมูกระทะร้านเราน้ำจิ้มคืออร่อยมากเจ้าค่ะ บอกเลยพี่น้องนี่ ตำบักหุ่งแซ่บแซ่บพี่น้อง ตำบักหุ่งใส่หอยเชอรี่ เมนูแนะนำนี่คือหมูกระทะส้มตำ ส้มตำอันปลาแดกสูตรแซ่บแซ่บพี่น้อง บอกเลยนี่ นี่สิพามาเบิ่งนี่ อันนี้ก็คือบรรยากาศข้างสระนี่ ตรงนี้โซนนี้สิเป็นตานั่งเด้อพี่น้อง เป็นตานั่งแฮง นั่งกินเบียร์จิบเหล้า นั่งอยู่กับผู้ชายพี่น้อง นั่งจิบเหล้าจิบเบียร์ เบิ่งบรรยากาศข้างๆ อยู่ข้างสระพี่น้องเบิ่งนี่ บอกเลยว่าร้านเรามีโต๊ะมากกว่า 50 โต๊ะ ให้คุณลูกค้าได้เลือกนั่งอย่างเต็มที่ บอกเลยพี่น้อง ร้านเราคือจะไม่บังคับ หมู่เจ้าสิพากันนั่งเล่น นั่งนอน นั่งกิน อิหยังก็อยู่นี่เบิดพี่น้อง เฮ็ดได้ตามสบายใจพวกเจ้าเลย ทางร้านจะไม่บังคับลูกค้า เราจะปล่อยให้คุณลูกค้านั่งได้ตลอดเวลา จะกิน จะนอน จะเที่ยว จะทำอะไร ก็แล้วแต่คุณลูกค้าเลยค่ะ หมู่เจ้าตื่นมา พวกเจ้าก็พากันสั่งกับแกล้ม สั่งเครื่องดื่มกินต่อเลยพี่น้อง บ่ต้องห่วงว่าร้านเราไม่จำกัด คุณจะทำอะไรคุณทำไปเลยตามใจสบายลูกค้าไปเลยเจ้าค่ะ นี่ นี่เบิ่งพี่น้องนี่ โซนนี่ก็มีโต๊ะพูลนี่ โต๊ะพูล โต๊ะสนุกเกอร์ โต๊ะสนุกเกอร์จะมีโต๊ะ 10 แล้วก็มีโต๊ะเบอร์ 12 โต๊ะเบอร์ 12 จะเป็นโต๊ะใหญ่ แทงคักๆ พี่น้องนี่ โต๊ะ 12 โต๊ะใหญ่ใหญ่พี่น้อง แทงจั่งใดก็บ่ลงจักเทื่อนี่ เดี๋ยวว่าสิพาไปเบิ่งห้องคาราโอเกะ เรามีห้องคาราโอเกะเพิ่งทำเสร็จนะจ๊ะคะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งห้องคาราโอเกะ ห้องคาราโอเกะของเราเพิ่งทำเสร็จ มีทั้งหมดเจ็ดห้อง มีทั้งหมดสามราคาเจ้าค่ะ ห้องเล็กอยู่ที่ 250 ห้องกลางอยู่ที่ 300 บาท และห้องใหญ่อยู่ที่ 400 บาทนี่ สิพาเบิ่งข้างในพี่น้อง บอกเลยว่าทางร้านเราบรรยากาศดี โต๊ะน่านั่ง แอร์เย็น ไฟแสงสี ระบบเครื่องเสียงคือ บอกเลยพี่น้องจัดเต็ม หมู่เจ้าพากันมาเด้ามาโดดเต้นอยู่นี่ครับพี่น้องนี่ เปิดหมอลำซิ่งใส่ เอาผู้ชายมานั่งจกนั่งอิหยังก็ว่าไปพี่น้องเบิ่งนี่ โต๊ะใหญ่ใหญ่พี่น้องเบิ่งนี่ โต๊ะใหญ่บรรยากาศดี อันนี้คือห้องใหญ่นะเจ้าค่ะนี่ หมู่เจ้าสิเฮ็ดหยังก็เฮ็ดไปเลยพี่น้องนี่ เฮ็ดให้เต็มที่ ร้องคาราโอเกะ กระโดดเต้นตีลังกา เอาผู้ชายมานั่งจกจังหยังก็ว่าไปพี่น้องนี่ นี่เบิ่งทั้งหมด ทั้งหมดจะมีห้องเบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 3 เบอร์ 4 เบอร์ 5 เบอร์ 6 เบอร์ 7 พี่น้อง จะมีห้องกลาง ห้องเล็ก ห้องใหญ่ บอกเลยว่า เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆ พี่น้อง เฮ็ดแล้วใหม่ๆ พี่น้อง เครื่องเสียงจัดเต็ม ระบบไฟจัดเต็ม ที่นั่งสะดวกสบาย บอกเลยไม่ต้องห่วง เฮ็ดคักๆ พี่น้อง เฮ็ดขึ้นสร้างคอน เฮ็ดขึ้นสร้างขึ้น เอาผู้ชายมานั่ง เอาผู้ชายมานั่งจก พากันมาเที่ยวได้หลายเด้อพี่น้องเด้อ ร้านพิกัดอยู่ที่ซอยกอไผ่ ข้างๆ ร้านเฟรนลี่ ตรงข้ามกับร้านโซดา 789 หรืออยู่แถวที่ซอยกอไผ่ 2 นั่นแหละพี่น้อง ข้อยอยากให้หมู่เจ้าได้มาเบิ่ง ได้มาเฮ็ด มาเฮ็ดขึ้นสร้างขึ้นพี่น้อง ห้องคาราโอเกะก็เฮ็ดให้หมู่เจ้าไปจก ไปเต้น ไปเด้า ไปแหกปาก เฮ็ดคักๆ เฮ็ดขึ้นสร้างขึ้นพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดหมู่เจ้าก็เฮ็ดไป ลาวเฮ็ดมาเต็มที่แล้วตอนนี้ เฮ็ดขึ้นสร้างขึ้นคักๆ พี่น้องนี่ ฟ้าวหาเงิน ฟ้าวมาเที่ยวกันหลายๆ พี่น้อง ร้านโคตรชิลยินดีต้อนรับนะจ๊ะ นะจ๊ะ ฟ้าวๆ มาเด้อพี่น้องเด้อ ถ่าอยู่จ้า